สมเด็จพระสังฆราชไทย สมเด็จพระสังฆราช ศุข สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระสังฆราชมีนามเดิมว่าศุข เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สถิต ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อปี พ.ศ. 2337 ทรงดำรงตำแหน่งอยู่ 23 ปี สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2359 ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระประวัติในตอนต้นไม่ปรากฏหลักฐาน พระประวัติเมื่อครั้งกรุงธนบุรีเป็นพระราชาคณะที่พระญาณสมโพธิอยู่วัดมหาธาตุ ถึงปี พ.ศ. 2323 เมื่อรัชกาลของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระธรรมเจดีย์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นที่ พระพนรัตน์อันเป็นตำแหน่งรองสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราช ศุข ขณะที่ทรงสมณศักดิ์ที่พระพนรัตน์ได้เป็นแม่กองชำระพระวินัยปิฎกในครั้งที่มีการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อปี พ.ศ. 2331 ทรงรอบรู้แตกฉานในพระไตรปิฎก ทรงจัดระเบียบการสอบพระปริยัติธรรม เพื่อเป็นเปรียญแบบ3ชั้น คือ เปรียญตรี เปรียญโท และเปรียญเอก ในปี พ.ศ. 2336 เมื่อสมเด็จพระสังฆราชศรีสิ้นพระชนม์ จึงโปรดเกล้าตั้งสมเด็จพระสังฆราช และได้เป็นพระอุปัชฌาย์ในคราวผนวช สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังหลัง และเจ้าฟ้ากรมขุนเสนานุรักษ์ ในสมัยของพระองค์ได้มีการส่งสมณทูตไทยไปสืบข่าวพระศาสนา ณ ลังกาทวีปเป็นครั้งแรกในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อปี พ.ศ. 2358 หลังจากที่ว่างเว้นมา 60 ปี จากสมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระสังฆราช ศุข สิ้นพระชนม์เมื่อวันพุธแรม 11 ค่ำเดือน 6 ปีชวด จุลศักราช 1178 ตรงกับวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2359 เวลา 2 โมงเช้า